กลับมาคุยกันต่อนะคะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยเราเป็นยังไงบ้างคะพี่สุนันท์มีอะไรที่เป็นสัญญาณที่ดีบ้างคะ
ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีความกังวลเรื่อง ภูมิรัฐศาสตร์สงครามการสู้รบนะฮะซึ่งจะทำให้แนวโน้มราคาน้ำมันสูงขึ้น ก็ภาวะเงินเฟ้อจะตามมา
อืม
ข่าวดีไม่มีครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเงินบาทก็แนวโน้มจะอ่อนตัวลงไป เศรษฐกิจในประเทศนี้ตกต่ำเราจะเห็นเรื่อง การเลิกจ้าง การปิดกิจการ
อืม
ก็กระจายเริ่มปะทุไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ค่าครองชีพก็สูงขึ้นแต่ว่ารายได้ไม่เพิ่มขึ้น ปัญหาที่ชัดเจนมากการขึ้นค่าแรง 400 บาทนี่นะครับ ให้เอกชนเข้ารวมตัวยื่นหนังสือให้ทบทวน เพราะว่ามันเป็นการซ้ำเติม แน่นอนครับผู้ใช้แรงงานเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่แล้ว รายได้ไม่เพียงพอแล้วครับแต่ พอไปเพิ่มรายได้ ก็มันกระทบต่อนายจ้าง นายจ้างที่ไม่ไหวก็จะโบกมือลา ปัญหาการว่างงานเพิ่มขึ้นปัญหาครอบครัวสังคมก็จะตามมา เพราะว่าครอบครัวหนึ่ง ทำงานกันหมดนะสองคนสามีภรรยาทำงาน รายได้ก็ชักหน้าไปถึงหลังอยู่แล้วถ้าคนหนึ่งต้องตกงาน ต้องแบกภาระเพิ่มทั้งครอบครัวหรือคนทำงานสร้างรายได้คนเดียวและรายได้ก็ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ ปัญหาอื่นๆตามมาเยอะแยะครับนี่มันเป็น
อืม
ปัญหาซับซ้อนจริงๆนะแล้วก็
ค่ะ
เราจะไปเรียกร้องให้นี่มีคนเริ่มได้ยินแล้วนะบอกให้แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ย เพราะว่า มันจะสร้างแรงจูงใจให้ค่าเงินบาทเนี่ย มันแข็งขึ้นนะ นี่ถ้าลดลงไปอีกนะครับอ่อนอยู่แล้วลดไปอีก ผลตอบแทนจากการถือเงินบาทมันต่ำลง งั้นเขาก็ไม่นำเงินเข้ามามันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
อ
ใคืรที่จะเรียกร้องให้ลดดอกเบี้ยแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนะมีกระแสขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ม
มันก็ทำให้ค่าเงินบาทมันอาจจะแข็งขึ้น เงินมันจะได้ไม่ไหลออกเพราะประเทศที่แนวโน้มค่าเงินบาทอ่อนเนี่ย ค่าเงินอ่อนเนี่ยนะประเทศที่ค่าเงินอ่อน เงินจากต่างประเทศก็ไม่เข้ามาแล้วครับเพราะคุณนำดอลลาร์เข้ามามาแลกคุณก็ขาดทุนเลยขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน ตลาดหุ้นเนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าครึ่งปีแรกอย่าไปหวังอะไรครับใครที่เป็นนักลงทุนในตลาดหุ้น ต้องผ่านครึ่งปีแรกให้ได้เพราะว่าครึ่งปีแรกเนี่ยมันจะ ทรงๆซุดๆซึมๆสังกตายไปอย่างเงี้ยต่อเนื่อง
ค่ะ
และไปลุ้นเอาหวังว่าครึ่งปีหลังสถานการณ์จะดีขึ้น ซึ่งเป็นเพียงความหวังนะครับ ความจริงครึ่งปีหลังอาจจะไม่ต่างจากครึ่งปีแรก ซึม นักลงทุนเศร้าใครเข้ามาตลาดหุ้นเจ๊ง ฝรั่งถึงถอยออกเรื่อยเลยไง
ค่ะ
เรื่องตลาดหุ้นไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ มีคนมาถามผมเหมือนกันว่าจะลงทุนได้ไม่มีเงินสดนะดอกเบี้ยมันต่ำก็บอกว่าเก็บไว้ดีกว่าครับ ดอกเบี้ยต่ำยังมีผลตอบแทนนะครับคุณมาในตลาดหุ้นในชั่วโมงนี้โอกาสต้นหายเยอะ งั้นอย่า ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาหาเงินตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้
ในช่วงนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะส่วนเรื่องของสวนะคะก็หมดวาระไปแล้วตั้งแต่10พฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็ถือว่ารักษาการอยู่จนกว่าจะมีสวชุดใหม่นะคะแล้วก็เมื่อสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็มีการ มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ปี 2567 แล้วนะคะนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าทางกกต.เขาจะกำหนดไทม์ไลน์อย่างไรนะคะโดย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเดี๋ยววันนี้ 13 พฤษภาคมนะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาจะมีการประชุมเพื่อกำหนดวันรับสมัครและวันเลือกสมาชิกวุฒิสภา 200 คนจาก 20 กลุ่มสาขาอาชีพนะคะภายหลังจากที่มีการประกาศพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการคาดการณ์ไทม์ไลน์กันอย่างนี้ค่ะว่ากกต.เนี่ยน่าจะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณากำหนดวันรับสมัคร ระหว่าง 20 ถึง 24 พฤษภาคมนะคะเมื่อกกต.ประกาศวันรับสมัครแล้วผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสวก็ต้องไปยื่นเอกสารใบสมัครแล้วก็หลักฐานประกอบด้วยตัวเองณสถานที่ที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งระดับอำเภอที่ประสงค์จะสมัครกำหนดเอาไว้นะคะเมื่อผู้สมัครยื่นแล้วก็ผู้สมัครเนี่ยก็จะได้รับใบ สมัครรับเลือกตั้งเป็นสวเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะ ดำเนินการคัดเลือกใน กลุ่ม 20 กลุ่มสาขาอาชีพในระดับอำเภอแล้วก็เป็นในระดับจังหวัดแล้วก็เป็นในระดับประเทศนะคะเดี๋ยววันนี้คงจะมีความชัดเจนแต่ว่า ผู้สื่อข่าวเขาก็ ไปรวบรวมจำนวนของผู้ที่สนใจจะสมัครสวเพราะว่าเขาเปิดให้ไปรับใบสมัครกันตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะอันนี้คือแค่รับใบสมัครเฉยๆยังไม่ได้ยื่นนะคะไปรับใบสมัครที่ว่าการอำเภอที่สำนักงานเขตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีไปรวบรวมมานะคะว่า กทมค่ะคือ พื้นที่ที่มีผู้สนใจจะลงสมัครสวมากที่สุดเลยเพราะว่าไปรับใบสมัครมาแล้วถึง849รายนี่แล้วก็รองลงมาคือพัทลุงค่ะ237รายนครศรีธรรมราช227รายนนทบุรี224รายนะคะเชียงใหม่29นราธิวาส171นะคะขอนแก่น159แล้วก็มี จังหวัดที่มีคนสนใจไปรับใบสมัครน้อยที่สุดเนี่ยคือบึงกาฬ1รายหนองคาย3รายแล้วก็แม่ฮ่องสอน6รายนะคะอันนี้ก็แต่ว่าจริงๆมันก็ยังคงยังวัดผลอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งเริ่ม บางทีคนอาจจะยังแบบไม่ทราบเดี๋ยวรอให้กกต.เขาประกาศแบบวันรับสมัครวันยื่นใบสมัครก่อนอะไรอย่างเงี้ยคงจะเห็นความคึกคักมากขึ้นเขาว่าอย่างนั้น
เขารู้ว่ายังไงก็ไม่เป็นความจริงเหมือนเงินดิจิตอลอ่ะ
หรอไม่เป็นความจริงยังไงล่ะกกต.
อ่า ก็
เขาก็เตรียมความพร้อมนะเนี่ย
มันมีคนไปยื่นร้องนั่นร้องนี่ร้องนั่นร้องนี่
อื
แล้วก็จะมีโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ย
ม เหรอคะไม่ทันได้เลือกเหรอคะ
อ่า โปรดฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ย
เหรอคะ เออ <laughs> อาจจะยังไม่ทันได้เลือกอะไรอย่างงี้เหรอคะ
จริงเหรอ
ฮะ
จริงเหรอเพราะว่าจะอยู่หลังเขานะไม่ค่อยไม่ได้ค่อย
อ่าฮะ ฮะ
ได้ข่าวเรื่องนี้มากนะ
แต่คุณอยู่ในสวน
ผมว่าจะเป็นคนหลัง
นครนายกคุณก็ไม่รู้อะไร ในกรุงเทพเขาพูดกันแซดไป
อืม อืม
รอฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
พูดกัน Z นี่
อืม
X Y ไม่มีนะ Z เลยนะคะ
เออแซดเลยแซดเลย ฉะนั้นน่ะอย่ามาพูดจาอุ้งอิง
<laughs> พูดจาอุงอิง
เฮ้ย
<laughs> ค่ะค่ะก็ เห็นว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทางเลขากกต.ค่ะนายแสวงบุญมีเขาจะนัดหมายสื่อมวลชนด้วยนะคะนัดคุยกับสื่อมวลชนค่ะ
เลี้ยงข้าวป่ะถามเนี่ย
แหมมันก็จะต้องมีแบบอะไรนะ Coffee Break อะไรอย่างงี้บ้างเปล่า
คุกกี้อ่ะ คุกกี้อ่ะ
ใช่เพราะว่าเหมือนกับจะได้เหมือนทำความเข้าใจ ชี้แจงแล้วก็เพื่อที่จะเหมือนกับประชาสัมพันธ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เลี้ยงดีเลยสิเอางบไปทัวร์นอกหมดเลย
งบเขาเยอะเนาะต้องไปเดี๋ยวต้องถามผู้สื่อข่าวว่า
เออ เอางบไปทัวร์นอกหมดเลยเนี่ยเลี้ยงดีหน่อยหนึ่ง
เวลาเขาเลี้ยงเราเขาเลี้ยงดีไหม
อย่าข้าวนี่มาแล้วกัน
ข้าว10 ปีเหรอ
อ่า
<laughs> เอ
อ่า
อก็จะได้นัดหมายกับสื่อมวลชนค่ะได้แจ้งถึงวัตถุประสงค์บอกกับ แล้วก็เพื่อบอกสื่อว่าจะทำหน้าที่อย่างไรในช่วงที่มีพระราชกฤษฎีกาให้เลือกสวด้วยจะได้ไม่ผิดไม่พลาดกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมนะคะก็เดี๋ยวติดตามตอนนี้ก็
อืม
ตีระฆังแล้วอ่ะตีระฆังแล้วสัญญาณดังแล้วสัญญาณดังแล้ว
เออเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นก็ได้ไปเลยเอาบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นไปเลี้ยงหน่อย
เหรอ
ไปไหม
นะ
ท่านเลี้ยงนะเราไปกันไหม
ชวนชวนคน ลงสายสื่อแต่คนละจังหวัด
เอาไหม
ของพี่อ่ะ
ก็สายละ 10 คนนี่อ่ะสายมือ
ใครจะไป
ของ
อาชีพอ่ะ
ใครจะไปเลือกคุณ
ของ
สื่อก็สว10 คนเนี่ย
เขาไม่เลือกเรา ไม่ใครเลือกเราหรอกเชื่อสิ
ของพี่สุนันท์นี่ตอนนี้คือเป็นทะเบียนบ้านอยู่ไหนยังอยู่กรุงเทพหรือว่ายังอยู่หรือไปนะ
นะ ยังอยู่กรุงครับ
อ๋อ
ยังอยู่กรุงเทพแต่ตัวมาอยู่นครนายก
เขตอะไรของพี่อ่ะพี่ต้องไปลงเขตของตัวเอง
เขตประเวศครับ
ของพี่เขตประเวศอ่ะอุ้ยเราถ้าลงนะเราแข่งกันแย่เลยนี่เราก็เขตประเวศอ่ะ
เขตเดียวกันน่ะ
เราต้องแข่งกันเองงั้นเราลงนี่เราเลือกกันเองก็ได้นะเนี่ย
เยอะแยะเลย เลือกข้ามข้ามข้ามไง
อืมได้เลยกันเอง
เลือกไขว้ไง
เออ ใช่ๆๆมันจะต้องมีเลือกกันเองในกลุ่มสาขาอาชีพแล้วก็เลือกไขว้ด้วยอะไรก็ไม่รู้อะ
เนี่ยไอ้กุ้งอยู่ด้วยป่ะกุ้งอยู่ได้ไหม
ประเวศเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเราแข่งกันเองนะเนี่ยคู่แข่งเราเยอะเลยเนี่ย
กุ้งก็ประเวศเหมือนกันใช่ไหม เออ เออ
เออ
เรียกดีนว่าดีนดีนอ่ะ
<laughs> เรียกมาให้หมด
เออ
แต่เขาอาจจะต้องไปสาขาอื่นเขาจะไม่ใช่กลุ่มสาขาเดียวกับเราแล้วไหม
เออ
มันก็ได้นะได้ทั้งนั้นน่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
เนี่ยถ้าเขามีเลือกสวแล้วเนี่ย เราจะได้คนดีๆ หลุดเข้ามาบ้างไหม
ไม่ไม่ ไม่
ไม่ตอบเร็วล่ะ
อาจจะหลุดไปสักสองคนสองคนน่ะเป็นได้เป็นไปได้
อืม
เพราะเขามีกระบวนการจัดตั้งอยู่ไง
<chuckles>
อืม
แจกเงินค่าสมัครไปคนละ2,500ใช่ไหม
เข้าใจ
อา
เข้าใจเข้าใจ
แล้วก็มีค่ารถตามไปอีกหนึ่งใช่ไหม
ค่ะก็
พันสองพัน
อย่างที่คณะก้าวหน้านะคะคณะก้าวหน้าโดยธนาธรโดยช่อพรรณิกาเนี่ยเขาก็แถลงแคมเปญสวเพื่อประชาชนมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ารณรงค์ให้ไปสมัครกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจุดประสงค์ของเขาเนี่ยคือเขาบอกว่าสวชุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดแบบเป็นจุดที่จะเปลี่ยนประเทศเลยเขาคาดหวังกับสวชุดใหม่ในการเข้ามาทำหน้าที่เลือกองค์กรอิสระเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาเป็นกลุ่มเป็นพรรคการเมืองแล้วก็เป็นกลุ่มการเมืองที่โดนคำตัดสินอะไรจากองค์กรอิสระแบบมาเยอะมากเขาก็เลยมองว่าการที่สวเนี่ยมาจาก ประชาชนอย่างแท้จริงแล้วก็จะเข้ามาลงคะแนนเลือกองค์กรอิสระมาเนี่ยก็จะเป็นองค์กรอิสระที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาจริงๆอะไรอย่างนี้ ก็เลยคาดหวังแล้วก็มีการรณรงค์ให้มีการไปเลือก ให้มีการไปลงสมัครเลือกสวกันเยอะๆ
โปรดฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งนะ
<laughs>
อืม
เออๆค่ะค่ะเนี่ยค่ะก็เดี๋ยวดูว่าแต่เขาคือการรณรงค์ของเขาเขาทำสำเร็จมาในโมเดลของไอ้นี่นะพี่ กรรมการประกันสังคมอะบอร์ดประกันสังคมอะ เออบอร์ดประกันสังคมที่คนที่จะมีสิทธิ์เลือกคือคนที่จะเรามนุษย์เงินเดือนที่อยู่ในระบบประกันสังคมอะไม่ใช่ว่าจะมีสิทธิ์ไปลงคะแนนบอร์ดประกันสังคมนะเราจะต้องไปลงทะเบียนก่อนเพื่อที่จะไปแสดงตนว่าฉันจะมาใช้สิทธิ์แล้วเราถึงจะมีสิทธิ์เลือกบอร์ดประกันสังคมปรากฏว่าคนเราทำงานเราก็ไม่ได้รู้เรื่องใช่ไหมคะปรากฏว่ากลุ่มคณะก้าวหน้าเนี่ยเขามีการรณรงค์ในกลุ่มพวกเขาว่าจะให้ต้องไปลงทะเบียนนะคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมก็เลยทำให้สัดส่วนของบอร์ดประกันสังคมชุดนี้
อืม
7 คนหรือ6คนเนี่ยมาจากกลุ่มของเขานะเนี่ยเขาทำสำเร็จแล้วโมเดลแบบนี้อะในการแทรกซึม
ก็นี่ไงเขาทำมาตั้งนานแล้วแต่ยัง
อืม
อืม
ไงก็ตามนั่นแหละโปรดฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ
<chuckles> เออๆๆเออต้องดูว่าจะมีโอกาสเลือกกันหรือเปล่า
จะรอ
ฮะ
จะรอจะรอจะรอฟัง
ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะค่ะนี่พอคนฟังคุณโสภณนี่จะควักเงิน 2,500 ไปสมัครนี่เก็บไว้เลยนะเก็บไว้เลยนะเดี๋ยวเกิดเสียค่าสมัครฟรีแล้วอ้าวเหวอ
อืม
2,500นี่กินข้าวได้หลายวันนะเก็บไว้ได้หลายวันนะอะไรอย่างงี้
เขาบอกงานนี้ รับประกันไม่เสียของนะ
ค่ะค่ะ
รับประกันไม่เสียของนะ
ค่ะส่วนเรื่องการเมืองเนี่ยนะคะมันมีความเคลื่อนไหวที่เขามีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาเลยกรณีของคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์น้องสาวคุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยค่ะที่ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
จะไปวิเคราะห์ทำไม
ก็มองว่าเอ๊ะอันนี้มันจะไปต่อท่อแบบจะย้ายค่ายย้ายขั้วอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ย้ายขึ้นบ้านเมืองก็ไม่ดีขึ้นมันก็เป็น วนเวียนอยู่ในเนี่ย
มันไม่ได้สิก็ตระกูลไทยเศรษฐ์เนี่ยมันคือบ้านใหญ่อุทัยธานีใช่ไหมแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่แบบ มีพลังอำนาจอยู่ในทางภูมิใจไทยพอสมควรเพราะคุณชาดาก็เป็นถึงรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแล้วถ้าเกิดว่ามีการย้ายต่อท่อย้ายเตรียมย้ายพรรคขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคภูมิใจไทย
ไม่มีหรอกมันเชื่อมันก็ย้ายไปอยู่ที่ไปอยู่ที่คือน้ำแยกสายไผ่แยกกอก็มีปัญหาเลยหรอก
หรือในเพื่อไทยอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า นะคะ
การเมืองมันน้ำเน่าอย่างนี้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออเออ
คือการย้ายพรรคเรื่องปกติมาก บางคนย้ายตั้ง12
ค่ะ
ครั้งน่ะอยู่หมดเสรีนิยมสังคมนิยม อะไรทั้งหมดอยู่ทุกอุดมการณ์เลยหมดแล้วไง
อ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นไม่เขาจะย้ายก็เรื่องของเขาอะไรอย่างงี้เหรอ
เอ้ยปัญหา
ค่ะ
บ้านเมืองไม่ดีขึ้นหรอกเชื่อเหอะ
<chuckles> คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์เนี่ย
อันนี้เชื่อ
ค่ะ
อันนี้เชื่ออันนี้เชื่อครับอันนี้เชื่อ
เชื่อเชื่อเชื่อ
จะยังไงก็ตามบ้านเมืองไม่มีดีขึ้นนะ
เออ
เชื่อ
เออเออเพราะว่าคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์เนี่ยเหตุผลในการลาออกเนี่ยนะคะเขาจะไปดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิในกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งมันมีข้อบังคับมันมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นก็เลยต้องลาออกอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็คุณชาดาอะไรก็มาตอบคำถามเรื่องนี้ว่ามันไม่มีอะไร แล้วก็จริงๆลาออกมาตั้ง 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วทำไมเพิ่งเป็นข่าวก็ไม่รู้ย้ำว่าจะไม่ได้มีการพาสมาชิกพรรคภูมิใจไทยคนอื่นลาออกไปด้วยอย่างแน่นอน
เขาไม่ได้เป็นสสเหรอ
ไม่ได้เป็นคือคุณมนัญญาเนี่ยน่าจะอยู่ในบัญชีรายชื่อ
แล้วไม่มีไม่ถึง
เราไม่ถึงเราไม่ถึงค่ะ
ก็เลยผิดหวัง
ค่ะก็เลย
แล้วไม่ได้เป็นรัฐมนตรีคราวนี้พี่ชายขอมาเอง
ใช่เพราะพี่ชายมาได้แล้วไงไม่มีกระแสต้านแล้วไงเออเพราะพี่ชายเขาโชว์อะไรนะเขาโชว์ผลงานตอนอภิปรายตอนพิธา
เออ เออ
ตอนจะเลือกโหวตพิธาอุ๊ยตอนนั้นนี่กระแสชื่นชมเลยนะเออทัวร์ลงก็ไม่กลัวอะไรอย่างงั้นอืมๆนะคะส่วนอีกคนหนึ่งที่มีข่าวว่าเตรียมจะทิ้งพรรครวมไทยสร้างชาติจะลาออกจากรวมไทยสร้างชาติก็คือคุณกฤษดาจีนะวิจารณะนะคะหลังจากที่ลาออกจากรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วก็มีข่าวว่าเตรียมจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยเหมือนกันตามคุณสุพัฒนพงษ์ไปติดๆ
เออ เออใช่ ใช่ใช่ <coughs> พวกนี้พรรคเฉพาะกิจอยู่แล้วไงไม่มี
อืม
อืม
ปัญหาอะไร จะยุบจะไปใครจะมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะค่ะค่ะทีเนี้ย
เพราะทุกคนมาเนี่ยถ้าไม่ด้วยอะไรสักอย่างก็ต้องผลประโยชน์เป็นหลัก
เหรอ อืม
ไม่ได้มาเพื่อเจตนาทำงานให้บ้านเมืองประชาชนหรอกไม่มีหรอก
ค่ะ ค่ะทีนี้
คือ ถ้าคนดีนะจะไม่มีทางเข้าร่วมรัฐบาลชุดนี้
<chuckles> โถแล้วมันเดี๋ยวก่อนนะแล้วมันจะลามอย่างรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันจะลามไปถึงความสั่นคลอนในตำแหน่งหัวหน้าพรรคของคุณพีรพันธ์ไหมคะ
คือตอนนี้มันอยู่ที่ว่าในเมื่อเขาไม่เอาอ่าวเนี่ยนะ
ค่ะ
แสดงไม่มีฝีมือแล้วถ้าคุณเอาอ่าวแสดงคุณพอมีฝีมืออยู่บ้างเนี่ยเขาบอกเอ้ยหมอนี่ไม่เอาอ่าวเลยนี่หว่าเงี้ยแสดงว่าใช้ไม่ได้ละ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำที่เขาเปรียบเทียบกันมาแต่โบราณกาล
ตอนนี้คุณพีรัตน์ก็ ออกอาการไม่เอาอ่าวไม่เอาอ่าวแล้วไง
ไม่เอาอ่าว โอ้เผลอๆอาจจะโดนเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคก็ได้นะคะเนี่ย
เพราะว่าช่วงนี้มันน้ำทะเลขึ้นสูงนะอากาศโลกร้อนอ่าวมันก็ขยายกินพื้นที่ไปเรื่อยๆแทรกซึมเข้าไปทั้งหมดอะนะตอนนี้อ่าว
อ๋อใช่ๆ ใช่ๆ
Gulf of Thailand กลายเป็น Thailand of Gulf ไปแล้วไง
<chuckles> ค่ะค่ะค่ะ
นะ
ก็คุณพีรพันธ์ ทางคุณเอกนัฏนะคะเอกนัฏพร้อมพันธ์โดนตั้งคำถามเรื่องนี้ค่ะเรื่องว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยจะเป็นหัวหน้าพรรคไปจนครบรัฐบาลครบวาระรัฐบาลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นายเอกนัฏตอบอย่างนี้ค่ะบอกว่าตนสนับสนุนนายพีรพันธ์ 1,000,000%แต่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค
เขามีแค่ 100%เองไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์หรอก
ก็เวลาที่คนพูดอะไรเว่อร์ๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีพิรุธนะคะพี่
ล้านเปอร์เซ็นต์นี่มันเป็นไปไม่ได้แล้วเขามีแค่ 100% คุณคณิตศาสตร์ประเทศไหนกันแน่ที่ล้านเปอร์เซ็นต์ที่ไหนมี
เพราะเปอร์เซ็นต์มันคือร้อยไง <chuckles> ใช่ๆเพราะพออะไรที่พูดเว่อร์ๆแบบนี้มันก็เลยทำให้คนเริ่มแบบ
มันพูดจาอุ้งอิงนี่หว่าเนี่ย
เออ <chuckles> ใช่ๆเขาบอกว่า คุณเอกนัฏบอกว่าแต่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเนี่ยเราไม่ได้ตั้งตัวเองแต่มาจากการเลือกของที่ประชุมใหญ่ดังนั้นสามารถเปลี่ยนได้ตามมติของที่ประชุมใหญ่นี่
ก็มันอยู่ที่ว่า คือช่วงนี้ อ่าวน้ำขึ้นไง
ค่ะๆ
น้ำขึ้นน้ำขึ้นเลยนะ
ค่ะ
ท่วมกรุงไทยท่วมหลายๆแห่ง
ค่ะ
ท่วมปตท.ท่วมกรุงไทย ใช่ไหมอ่าวกำลังขึ้น
เหรอคะ
ใช่
ท่วมกรุงไทยด้วยเหรอคะ
ท่วมกรุงไทยใช่
อ๋อ
เขาจะลงทุนฟินเทคไง
อ๋อ
Virtual Bank
Virtual Bank อ๋อเหรอคะอ๋อจะกระโดดมา Virtual Bank
ใช่เขา จะกินรวบหมดอะเอางี้ดีกว่า
เหรอคะ
ก็บอกแล้ว Thailand of Gulf ไงไม่ใช่ Gulf Thailand แล้ว
เออๆ
Thailand of Gulf
เออๆๆแหมงั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นคนเอาอ่าวกันบ้างไหมคะ
ประเทศไทยของอ่าว
<laughs> เผื่อเรา
ไม่อ่าวไทย
เผื่อเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นคนเอาอ่าวกันบ้างนะคะเออๆเอาละค่ะ
เขาจะเอาเราไปอีกเรื่องหนึ่งเลย
<laughs> อันนั้นแหละอันนั้นแหละที่สำคัญ
<laughs>
ค่ะ
นะ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพี่สุนันท์คุณโสพลคะเดี๋ยวเราลากันไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ